สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนโมรักเรียน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านตาเมียง ตามผมมาเลยครับ
โรงเรียนบ้านตาเมียง ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2482 เป็นอาคารชั่วคราว โดยมีนายมอนแรงจบ เป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันโรงเรียนบ้านตาเมียง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเขตพื้นที่ให้บริการจำนวน 4 หมู่บ้าน คือ บ้านตาเมียงหมู่ 1 บ้านหนองจูกหมู่ 2 บ้านพูนสุขหมู่ 9 และบ้านตาเมียงหมู่ 12 ผู้อำนวยการคนปัจจุบัน นายเพชร อึงชื่น รองผู้อำนวยการ นายพงศักดิ์ จันร่องคำ
เป็นยังไงบ้างครับ โรงเรียนของผมน่าอยู่ใช่ไหมล่ะครับ โรงเรียนบ้านตาเมียงไม่เพียงแค่ มีบรรยากาศร่มรื่น แต่โรงเรียนของเรายังปลูกฝังให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรมอีกด้วย โดยโรงเรียนได้จัดทำกิจกรรมโครงงานคุณธรรมดังต่อไปนี้ครับ
โครงการอนุบาล ในระดับอนุบาลได้ส่งเสริมคุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการ โดยบูรณาการกับกิจกรรมประจำวัน ยึดหลักคุณธรรมนำความรู้ สร้างความตระหนัก จิตสำนึกที่ดีงาม และสำนึกในคุณค่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย สุภาพ สะอาด สามัคคี และมีน้ำใจ ซึ่งนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล เปรียบเสมือนต้นกล้าต้นเล็กๆ ที่พร้อมจะเจริญงอกงามในทุกๆที่ หากได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดี ตั้งแต่การรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย การได้รับแสงแดดที่พอเหมาะต่อการเจริญเติบโต จึงได้จัดทำโครงการคุณธรรมเรื่อง หนูน้อยคุณธรรมขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อปลุกจิตสำนึกที่ดี และเสริมสร้างคุณธรรมพื้นฐานให้เกิดกับนักเรียนอย่างยั่งยืน โครงงานช่วงชั้นที่ 1 จากการสำรวจสภาพปัญหาของนักเรียนในระดับช่วงชั้นที่ 1 โดยให้นักเรียนทุกคนได้ร่วมแสดงความคิดเห็น ผ่านการเขียนในรูปแบบแผนผังความคิด เพื่อระบุถึงปัญหาการขาดคุณธรรมด้านต่างๆของนักเรียน และพบว่าปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากการขาดความมีระเบียบวินัยทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ซึ่งคุณธรรมด้านนี้ ถือว่าเป็นคุณธรรมพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันในสังคม เพราะเมื่อนักเรียนเข้ามาอยู่ในสังคมโรงเรียนแล้ว การมาอยู่ร่วมกันจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆอย่างมากมาย เพราะนักเรียนแต่ละคนมาจากสภาพครอบครัวที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงมีการฝึกปฏิบัติเพื่อให้เกิดเป็นนิสัย ความเคยชิน และความเต็มใจ จึงได้จัดทำโครงงาน เรื่อง เด็กดี มีวินัย มีน้ำใจ สร้างไมตรีขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ปลุกจิตสำนึก และพัฒนานักเรียนให้มีระเบียบวินัยในตนเอง และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสันติสุขต่อไปโครงงานช่วงชั้นที่ 2 ด้วยภาวะปัจจุบัน ความเจริญทางเทคโนโลยี และการสื่อสารก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง ส่งผลต่อการพัฒนาประเทศมิใช่น้อย ประชากรไทยได้รับวัฒนธรรมต่างชาติ ทั้งทางตรง ทางอ้อม วัฒนธรรมเหล่านั้นได้ซึมซับเข้าไปในวิถีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย การใช้ภาษา การแสดงออกทางความประพฤติ ที่บ่งบอกถึงความมีวัฒนธรรมที่เจริญมั่นคง และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวของคนในชาติ ซึ่งในปัจจุบัน เด็กนักเรียนยังขาดความเข้าใจ ความเป็นชาติไทยที่มีความเจริญรุ่งเรืองมานาน ขาดความซาบซึ้ง และความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของชาติไทย โรงเรียนจึงเล็งเห็นว่าควรเร่งส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ให้กับเด็กนักเรียนได้เรียนรู้ เข้าใจ และเข้าถึงความเป็นชาติไทยที่แท้จริง จึงได้จัดทำโครงงานเรื่องเด็กดีรู้คุณ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมทางด้านคุณธรรม จริยธรรม ที่ยั่งยืนสืบต่อไป โครงงานช่วงชั้นที่ 3 ปัจจุบันโรงเรียนบ้านตาเมียงได้มีขยะเป็นจำนวนมาก เนื่องจากนักเรียนมีความรู้เท่าไม่ถึงการในการทิ้งขยะ ทิ้งขยะไม่ถูกที่ ส่งผลให้บริเวณโรงเรียนหรือห้องเรียนสกปรก ขยะเกลื่อนกลาด ดูไม่สวยงาม และบริเวณต่างๆรอบโรงเรียนไม่สะอาด ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่นักเรียนควรสร้างจิตสำนึก ช่วยกันดูแลรับผิดชอบ ดังนั้นคณะครูนักเรียนจึงได้จัดทำโครงงานเรื่อง ปลูกจิตไวยใส ตาเมียงไร้ขยะ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนร่วมมือกันทำความสะอาดเขตรับผิดชอบและห้องเรียนของตนเอง แนวคิดนี้สอดคล้องกับคุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการ ข้อที่ 1 และข้อที่ 7 ดังนี้ คุณธรรมข้อที่ 1 ขยัน นักเรียนมีความตั้งใจเพียรพยายามทำความสะอาดบริเวณรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายอย่างจริงจัง คุณธรรมข้อที่ 7 สามัคคี นักเรียนรู้บทบาทหน้าที่ของตน ทั้งในฐานะผู้นำและผู้ตามที่ดี มีความมุ่งมั่นต่อการรวมพลัง ช่วยเหลือกัน ขจัดขยะในบริเวณโรงเรียน และนอกจากนี้ โรงเรียนบ้านตาเมียงยังได้จัดทำโครงการ สวดมนต์พัฒนาจิต ชีวิตมีสุข การพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง ต้องเริ่มต้นที่การพัฒนาคนเป็นอันดับแรก นอกจากพัฒนาในด้านวิชาความรู้แล้ว ทุกคนยังต้องได้รับการฝึกหัดขัดเกลาจิตใจด้วย เพื่อให้เป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรม เข้าใจในเรื่องโลก และชีวิตได้ถูกต้องตามความเป็นจริง ซึ่งปัญหาที่ทางโรงเรียนบ้านตาเมียง ต้องพัฒนาแก้ไขอย่างเร่งด่วนคือ ปัญหานักเรียนขาดสมาธิในการเรียน ไม่ตั้งใจเรียน คุย หยอกล้อกันขณะครูสอน ครูอบรมในชั้นเรียน หรือหน้าเสาธง ขาดระเบียบวินัย ไม่มีความรับผิดชอบ ทางโรงเรียนจึงได้คิดหาแนวทางในการพัฒนาจิตใจของนักเรียนให้มีสมาธิเพิ่มขึ้น โดยการนำบทสวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร มาให้นักเรียนสวดมนต์ก่อนเข้าเรียนภาคเช้าทุกวัน พร้อมนั่งสมาธิแผ่เมตตา เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกสวด ฝึกอ่านบทสวดมนต์ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 18 นาที และเพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และผู้เรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ เต็มตามศักยภาพ จากการดำเนินโครงงานปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมข้างต้น จึงทำให้เกิดคุณธรรมอัตลักษณ์ประจำโรงเรียนดังนี้ ปลูกจิตสำนึก ฝึกฝนวินัย ใส่ใจความสะอาด มารยาทงดงาม โรงเรียนบ้านตาเมียงได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนทางด้านวิชาการ ควบคู่ไปกับการปลูกฝังให้นักเรียน เกิดจิตสำนึกที่ดี เป็นผู้มีคุณธรรม จนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 เป็นต้นมา อีกทั้งยังส่งผลให้นักเรียนได้รับเกียรติบัตรด้านคุณธรรม คือเป็นผู้มีความประพฤติดี ประพฤติตนตามคุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการ โรงเรียนบ้านตาเมียงตระหนักถึงความสำคัญของการปลูกจิตสำนึกที่ดี และการเสริมสร้างคุณธรรมพื้นฐานให้เกิดกับนักเรียน ซึ่งทุกคนพึงมี พึงปฏิบัติ การปลูกฝังคุณธรรมตั้งแต่เด็ก จะช่วยให้พวกเขาเหล่านั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต เปรียบได้กับการปลูกต้นไม้ที่เริ่มจากการดูแลต้นไม้ต้นเล็กๆอย่างถูกวิธี เพื่อเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแกร่ง แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาแก่ผู้อื่นและสังคมต่อไป
ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านตาเมียงของผม หวังว่าผมจะมีโอกาสได้ต้อนรับทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ